มาแบบนี้
เอามา อุ้ยอะไรแดงๆอ่ะ
เร็ว อุ้ยได้เร็วได้เร็ว เร็วเย้
อะไรมาจับอะไรมา
ไม่รู้
อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ เพื่อนลูกเหรอ
ไม่
ตัวอะไร
อึ่งอ่างมั้ง
อุ้ย
ที่มันลดความ
น้องได้น้องมาได้น้องจากไหนมาลูก
ข้างโอ่ง
ข้างโอ่ง
เอาเหมือนเพลงมาเลย
เพลงอะไรอ่ะ
อึ่งอ่าง มานอนข้างโอ่งอึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมาแอบกินมดหรือเปล่า
เหรอไหนดูดิ
ไม่รู้แหละ
อุ้ยตัวมันอ้วนมากเลยจำยุทธ
นี่ให้มันออกกำลังกายดิ ลดความอ้วน
เอ้ย
ลดความอ้วนหน่อย
โอ้
ลดความอ้วน
ใช้งานได้ด้วยเนี่ยแหละ
แล้วลดความอ้วนไปขนหินไปนู่นไป ขนหินไปนู่นหน่อย ขนหินไปนู่น
ไปไหนเจ้าอึง
<laughs> มันกระโดดเลย
แข่งกับพี่จอมยุทธเลยนะอึ่งอ่าง
ลดความอ้วน
มันจะไปแล้ว ปล่อยมันไปปล่อยมันไป
โดนหมากัดตาย
ไอ้กัดเราหมามันกินข้าวมันไม่กินอึ่งอ่าง ไปแล้วไปแล้วโอ้ย มันไปแล้ว